สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรโยกย้ายของดวงดาว นั่นก็คือดาวพระอาทิตย์นั่นเองนะคะ ที่จะทำการโคจรโยกย้ายในวันที่ 17 กันยายนนะ และการย้ายของดาวพระอาทิตย์ในครั้งนี้จะมีจุดเด่นจุดพิเศษค่ะ นั่นก็คือเมื่อย้ายมาแล้วเขาจะมาทำมุมเล็งกันกับดาวพระพฤหัสสองดาวนี้ถือเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ค่ะ อาทิตย์เป็นมิตรกับครูนะคะ จะย่อมส่งผลอย่างไรต่อแต่ละลัคนาราศีนะคะ เรามาเช็คกันในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนค่ะ ชาวมีนท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมีน ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีมีนนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มีนาคมจนถึงวันที่ 15 เมษายนโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมีน ว่าในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์ทำการโคจรโยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ดาวพระอาทิตย์นั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนอริของคุณนะคะ ในวันที่ 17 กันยายนไปจนถึงวันที่ 18 ตุลาคม ปี 2565 ระยะเวลาก็ประมาณ 1 เดือนเต็มตรงนี้ ดาวพระอาทิตย์ได้โคจรเข้าเรือนปัตตนินะคะ ก็คืออยู่ในตำแหน่งที่เล็งดวงชะตาลัคนาเกิดของคุณนั่นเองค่ะดาวพระอาทิตย์เล็งดวงชะตา ดาวเจ้าเรือนอริเล็งดวงชะตาแบบนี้ คือต้องขอบอกตามตรงเลยว่าชาวลัคนาราศีมีนคุณหลีกเลี่ยงอุปสรรคไม่พ้น อาจจะมีเรื่องความติดขัดเรื่องความยุ่งยากในการดำเนินงานต่างๆ มีอุปสรรคมีปัญหา มีคนคิดไม่ดีต่อคุณเข้ามาค่ะ แต่ถามว่าคุณจะเอาตัวรอดได้ไหมได้ เพราะดาวพระอาทิตย์และดาวพระพฤหัสที่ทำมุมเล็งกันนั้นเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ค่ะอาทิตย์เป็นมิตรกับครูนะคะ ถือว่าตรงนี้เนี่ยจะส่งอิทธิพลดีๆต่อชาวลัคนาราศีมีนในการแก้ไขปัญหาอย่างแน่นอน คือชาวมีนอย่างงนะ ปัญหามีเข้ามานะคะ หลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆ แต่คุณจะจัดการปัญหานั้นได้ดีเลยทีเดียว มีไหวพริบด้วยนะ ดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนอริโคจรมาอยู่ในเรือนปัตตนิ ก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของความรัก เกี่ยวกับคนรัก เกี่ยวกับหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาคู่ partner หรือลูกค้าด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ในจุดนี้เนี่ยคุณจะต้องระมัดระวังการมีปากเสียงกับคู่ค้า กับเพื่อนร่วมงาน เพื่อนร่วมทีม กับคนรัก กับคู่รักของคุณนะคะ ทุกอย่างเลยที่ทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มนะคะ กับคนรักหรือกับคนในครอบครัวด้วยนะ ต้องระมัดระวังการขัดแย้ง การมีปากเสียง การพูดจาแล้วรู้สึกว่าอาจจะไม่เข้าหูกันและกัน บางทีคุณพูดอะไรไปแล้วอาจจะไม่เข้าหูคนฟัง หรือผู้อื่นมาพูดอะไรกับคุณ คุณก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมพูดจาแบบนี้เนี่ยไม่เข้าหูคุณเลยประมาณนี้ค่ะ หรืออาจจะมีเรื่องราวของการพูดประชดประชันด้วยนะคะ ตรงนี้ก็ต้องใจเย็นๆนะ อย่าใช้อารมณ์นะคะ ให้เรารู้จักประนีประนอมในด้านการพูดปัญหาก็จะลดลงตามค่ะ และในจังหวะที่ดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนอริโคจรมาอยู่ในเรือนปัตตนิตรงนี้ เล็งกันกับดาวพระพฤหัสตรงนี้ คุณยังได้รับการสนับสนุนเกื้อหนุนจากคนรอบข้างเป็นอย่างดี มีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับเพื่อนใหม่ เจอเครือข่ายใหม่ เจอสังคมใหม่ มีกัลยาณมิตรที่ดีเข้ามานะคะ อาจจะเป็นคู่ค้าใหม่ๆของคุณก็ได้ หรือใครที่มีเพื่อนสนิทอยู่แล้วนะคะ ในระหว่างนี้เพื่อนจะคอยเกื้อกูลกันดี อาจจะเป็นลักษณะของการให้คำปรึกษาก็ได้ หรือมีญาติมิตรนะคะ ที่คุณสนิทด้วยเนี่ยก็จะมีโอกาสที่เขาจะช่วยเหลือคุณในบางอย่างแบบนี้ก็ได้นะคะ เป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีมีนนั้นจะได้เจอกับงานยาก เจอกับงานที่ท้าทาย เจอกับงานที่ต้องใช้ความสามารถนะคะ และข่าวดีก็มีค่ะ งานยากงานที่ท้าทายเหล่านั้นแหละ จะสร้างชื่อเสียงให้กับคุณ จะทำให้คุณเอาชนะศัตรูคู่แข่งได้อริหมายถึงศัตรู อริหมายถึงคู่แข่ง อริหมายถึงอุปสรรคปัญหานะคะ เพราะฉะนั้นจังหวะที่ดาวเจ้าเรือนอริเล็งกันกับดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวแบบนี้ ศัตรูคู่แข่งเกิดขึ้นมาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ แต่คุณจะเอาชนะได้ไหม ได้อย่างแน่นอนค่ะ ชาวมีนท่านใดที่ทำงานเป็นพนักงานประจำ พนักงานบริษัท พนักงานออฟฟิศ ข้าราชการ หรือรัฐวิสาหกิจต่างๆนะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานนะ บางคนก็จะเป็นลักษณะที่ผู้หลักผู้ใหญ่ป้อนงานให้ หรือมีโอกาสในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ปรับเงินเดือนแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อีกประการหนึ่งที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือเรื่องของกัลยาณมิตรบางคนนะคะ อาจจะกลับกลายมาเป็นศัตรูอันนี้ต้องระมัดระวัง หรือสำหรับชาวลัคนาราศีมีนบางคนอาจจะมีศัตรูอยู่แล้วมีคู่แข่งอยู่แล้ว สุดท้ายกลับกลายมาเป็นมิตรก็ได้ มันเป็นได้ทั้งสองรูปแบบค่ะ มิตรไปเป็นศัตรู หรือศัตรูกลายมาเป็นมิตรนะคะ หรือคุณจะได้ใกล้ชิดกับศัตรูมากขึ้น หรือคุณจะได้ใกล้ชิดกับมิตรมากขึ้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีเหตุเกี่ยวข้องกับศัตรูคู่แข่ง เกี่ยวกับกัลยาณมิตร เกี่ยวกับคนเกื้อกูลเนี่ยประมาณเนี้ยมันจะเข้ามาในชีวิตคุณมากขึ้นนะคะ ส่วนในด้านความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ใครที่ยังโสดอยู่คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับคนที่ถูกใจนะ หลายๆคนนะคะจะตีความว่าดาวอริเมื่อโคจรมาอยู่ในเรือนปัตตนินั่นหมายความว่าโอ้ ไม่มีความรักเลยในช่วงนี้ แต่มันไม่ใช่มันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น ดาวเจ้าเรือนอริที่โคจรมาอยู่ในเรือนปัตตนิหมายความว่ามีความรักเกิดขึ้นค่ะ ได้คุยได้สานสัมพันธ์ค่ะ แต่อาจจะไม่ได้ตกลงปลงใจในเร็วๆนี้ อาจจะเป็นลักษณะที่ต้องดูกันไปก่อน ต้องผ่านบททดสอบ เพื่อนอาจจะไม่ค่อยชอบคู่ของเรา ญาติพี่น้องอาจจะไม่ชอบคนที่เราคุยด้วย หรือมีปัญหาหรืออยู่ในระหว่างดูใจกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะมีแง่งอนกันบ้างเนี่ยมันเป็นลักษณะนี้ ดาวอริเข้าเรือนปัตตนินะ ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีคู่นะ คือมีการคุยมีการสานสัมพันธ์เกิดขึ้น แต่ถ้าใครที่โสดสนิทเลยจริงๆ ยังไม่มีใครคุย อันนี้อาจจะต้องโสดสนิทต่อก่อนประมาณนี้อารมณ์มันจะเป็นประมาณนี้ค่ะ ก็คือโอเคงั้นก็คือยังไม่มีใครเข้ามานะในระหว่างนี้นะคะ หรือเข้ามาแล้วอาจจะไม่ถูกใจคุณก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะ ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีมีนต้องหมั่นทำบุญทำทานนะคะ ดาวอริเล็งลัคนาราศีเกิดแบบนี้ ต้องทำบุญทำทานที่เกี่ยวข้องกับวัดวาอาราม พระภิกษุสามเณรหรือข้องเกี่ยวกับโรงพยาบาล หรือข้องเกี่ยวกับสถานศึกษาก็ได้นะคะ ซึ่งเป็นตัวแทนของดาวพระพฤหัสและดาวพระพฤหัสเองก็เป็นดาวเจ้าเรือน ดาวประจำตัวของคุณด้วยต้องหมั่นทำบุญทำทานให้บ่อยๆ การทำบุญไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนเงินที่คุณทำนะ แต่ขึ้นอยู่กับจำนวนครั้งที่คุณทำมากกว่านั่นเองนะคะ ก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีมีน สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวมีนทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ